FirstX-Map จำนวนเฉพาะและการแยกตัวประกอบ นะครับ ก็จะมีเริ่มจากจำนวนเฉพาะก่อน จำนวนเฉพาะนะ ก็คืออะไรบ้าง ก็คือ มี ตัวประกอบที่เป็นบวก2จำนวนเท่านั้น คือ1และตัวมันเอง จำนวนเฉพาะตัวอย่างเช่น ก็มี2 3 5 7 11 13 17 23 17 19นะ17 19 23 29 31 37ไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือจำนวนเฉพาะที่มีอยู่นะ คือเอาง่ายๆนะ คือมันหารจำนวนบวก2จำนวนที่ลงตัวเท่านั้นคือ1และตัวมันเองนะ ส่วนจำนวนที่ตรงข้ามกับจำนวนเฉพาะเขาเรียกว่าจำนวนประกอบ จำนวนประกอบเนี่ยนะก็คือ จำนวนที่ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ จำนวนอะไรที่ไม่เป็นจำนวนเฉพาะจะเรียกเป็นจำนวนประกอบนั่นเอง คือในเรื่องของจำนวนเฉพาะเนี่ยมันมีสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดกันอยู่ คือต้องบอกเน้นย้ำว่า จำนวนเฉพาะอ่ะมีตัวประกอบที่เป็นบวกคือเน้นย้ำว่าเป็นเครื่องหมายบวกนะ เน้นย้ำเครื่องหมายบวกนะ เพราะอย่างนี้ครับ สมมติว่า5เลข5นะ เลข5มีตัวประกอบ2ตัวคือ1กับ5อันเนี้ยคือตัวประกอบที่เป็นบวก นอกจากเนี้ยก็คือเขียนง่ายๆนะคือ5มันคือ1คูณ5 5เนี่ยมันคือ1คูณ5นอกจากนี้5มันสามารถเกิดจาก-1คูณกับ-5ได้เช่นกัน ก็แปลว่าเราสามารถแยกตัวประกอบ5มาจาก-1กับ-5ได้เช่นกันอันนี้คือจำนวนลบ หมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าโจทย์ถามว่า ตัวประกอบทั้งหมด ตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนเฉพาะ ของจำนวนเฉพาะ จะโจทย์บอกว่าจำนวนตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนเฉพาะ ให้ตอบว่ามี4ตัว คือ1 -1 ตัวมันเอง และก็ติดลบตัวมันเองนะ ตามนี้เลย นี่ก็จบละ ในเรื่องจำนวนเฉพาะ ต่อไปนะก็คือเรื่องของการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบเนี่ยนะ ก็คือ เป็นการแยกตัวเลขอ่ะ คือก็บอกอยู่ว่าจำนวนมีสองแบบคือจำนวนเฉพาะ คือหนึ่งกับตัวมันเองแล้วก็จำนวนประกอบนะ ก็คือจำนวนที่ตรงข้ามกับจำนวนเฉพาะ การแยกตัวประกอบก็คือว่าเราก็แยกย่อยจำนวนต่างๆอ่ะให้เกิดจากในรูปของจำนวนเฉพาะ ก็คือการแยกตัวประกอบคือการ เขียนจำนวน ในรูป การคูณกัน ในรูปการคูณกัน ของจำนวนเฉพาะ ในที่นี้เอาง่ายๆเอาจะสอนการแยกตัวประกอบแบบแผนภาพต้นไม้ ยกตัวอย่างเช่น เลข30ก็มองว่าเกิดจากอะไรคูณอะไรท่องสูตรคูณแม่5 5คูณ6เป็น30 5เป็นจำนวนเฉพาะไม่ต้องแตกต่อไม่ต้องแตกกิ่งต่อหยุดอยู่แค่นี้พอ6นี้แตกกิ่งได้6เกิดจาก3คูณ2 3กับ2เป็นจำนวนเฉพาะก็หยุดการแตกกิ่ง ก็จะเห็นได้ว่า30เท่ากับ5คูณ3คูณ2แบบนี้ เอาใหม่ อีกตัวอย่างหนึ่ง36 36นี่ อาจจะเขียนเป็น9คูณ4เป็น36 9ไม่ได้จำนวนเฉพาะแตกกิ่งอีก9เกิดจากอะไรคูณอะไร9เกิดจาก3คูณ3แบบนี้3เป็นจำนวนเฉพาะหยุดการแตกกิ่ง4เกิดจากอะไรคูณกัน4เกิดจาก2คูณ2คูณ2คูณ2 2เป็นจำนวนเฉพาะหยุดการแตกกิ่ง ก็ได้ว่า36คือ3คูณ3คูณ2คูณ2อย่างนี้ ซึ่งการคูณกันซ้ำกันอย่างเนี้ยเราสามารถเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้3คูณ3อ่ะคือ3กำลัง2 2คูณ2อ่ะคือ2กำลัง2ก็คือ36เท่ากับ3กำลัง2คูณกับ2กำลัง2นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ first x map จำนวนเฉพาะและการแยกตัวประกอบนั่นเองครับ